ลาบก็ยังไม่ได้ทำนะลาบเหนือ เกลียดนั่งตำพริกอะปวดแขนอะ ปวดแขน stand up ไอ้ลมบนลมบนนี่นะ เคยเคยจำได้ว่าไปเคยไปดูช่องหนึ่งนะไอ้ชื่อ อะไร ไม่ใช่เราคนในละแวกที่เรารู้จักหรอก ไอ้น้องคนเนี้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะมันแค่นั่งยิ้มนั่งยิ้มปุยปุยแค่นั้นน่ะ แล้วคนก็เข้ามาเยอะเยอะนะ แล้วเพิ่งมาพอตัวเองพอตัวเองมาทำช่องมั่งเออ ก็เลยแบบเข้าใจแหละเออมันมาแบบนี้นี่เอง กินผักเด้อพ่อบ้าน ป๊อปปี้ขนมจีนน้ำเงี้ยวหมดหรือยังเลยพี่นิว จับสายกินข้าวตอนร้อนๆพร้อมด้วยไข่เจียวโอแล้วก็ทำไอ้นี่ด้วยนะ อะไรนะ น้ำพริกน้ำปลา นิวน้ำพริกน้ำปลาด้วยอ่ะโอ้ย แซ่บ กระทะมันไม่ร่อน ไป วางก็เละตามก็ไม่นี่ เดี๋ยวกินไปก็เละในท้องอยู่ดีแหละ อ่ะบนพงน้องคายไปแล้วเหรอ มาแป๊บเดียว ไอ้นั่นก็ สาวยังเนี่ย ทอดให้มันเรื่องเรื่องหน่อย กระทะ โอ้ยแค่นี้ก็หอมแล้วเนี่ย บรรยากาศน่าไปเที่ยวบนดอยโอ้น่าไปเนาะเพราะตอนนี้เชียงใหม่ลมโกยเย็นมากโอ้ยชาดิ อะไรนะพ่อบ้าน เดี๋ยวทำเดี๋ยว ทาน ยาเขียวแล้วนั่งนะ <laughs> เอาจริงๆนะพ่อบ้านแต่ก่อนนะ เคยไอ้นี่ไง ชื่อเขาไม่เป็นไรหรอก เพราะเรากดติดตามเขา สงสัยเครื่องร้อนเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาพัดลมเป่า นี่ร้อนละ เพราะมันจ่อหน้าไอ้เนี่ย นี่ เต้าหู้ เหลืองอำลาม โอ้ยโอ้ยยินร้อนยินร้อนยินร้อนอุ้ย นี่ เราเต้าหู้ใส่แล้วเราก็จะลงไลน์นะคะทุกคนนี่เต้าหู้เราทอด มาติดกระทะ นี่ ใส่เต้าหู้คนลงไปเต้าหู้นี่ใหม่สดทุกวันเจ้าเนี้ยอร่อย เม็ดถั่วเหลือง นี่ ใส่ลง เลย